เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพดิฉันกมลทัศน์ กิตติสุนทรสกุลผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองเขต1พรรคก้าวไกลวันนี้ดิฉันขอร่วมอภิปรายสนับสนุนให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาติดตามตรวจสอบและนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากปรากฏการณ์เอลนิโญการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มีผลกระทบต่อการขาดแคลนน้ำภาคการเกษตรและผลกระทบต่อเนื่องอื่นๆจากการพยากรณ์ ขอสไลด์ด้วยนะคะ สไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ จากการพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงครึ่งหลังของปี 2566 นะคะไปจนถึงกลางปี 2567 ประเทศไทยอาจจะได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนิโญ ซึ่งมีแนวโน้มจะเป็นปรากฏการณ์เอลนิโญครั้งที่รุนแรงที่สุดในรอบ 73 ปี โดยปริมาณน้ำฝนจะต่ำกว่าค่าปกติตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมและจะส่งผลกระทบรุนแรงในช่วงเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนมกราคมปี 2567 ในกรณีที่รุนแรงกว่านั้น ปรากฏการณ์เอลนิโญในรอบนี้อาจจะลากยาวไปจนถึงช่วงกลางปี 2568 ส่งผลให้เกิดปัญหาภัยแล้งครั้งใหญ่ เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรงส่งผลกระทบไปสู่ภาคการเกษตรภาคอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจโดยรวมทั้งหมดด้วย รบกวนถอยสไลด์หนึ่งอันค่ะใช่ค่ะ ท่านประธานคะ มีข้อมูลทางสถิติชุดที่ดิฉันเคยไปค้นเจอมาอยากให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทุกท่านได้ดูกราฟนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ กราฟแสดงดัชนี SOI ที่เป็นตัวชี้วัดความเสี่ยงการเกิดภาวะเอลนิโญเป็นดัชนีแสดงความแปรปรวนของอากาศซีกโลกใต้ ซึ่งหากมีค่าติดลบ จะ มีความเสี่ยงในการเกิดเอลนิโญในช่วง 3-6 เดือนข้างหน้า จากกราฟจะเห็นได้ว่าทุกๆ ครั้งที่เกิดภาวะเอลนิโญจะส่งผลกระทบทำให้ GDP ภาคการเกษตรลดลงดังกราฟแสดงความเชื่อมโยงกันจะเห็นว่าในปี 2543 GDP ลดลงร้อยละ 0.5 ปี 2547 ลดลงร้อยละ 1.1 ปี 2558 ลดลงร้อยละ 6.5 ปี 2562 ลดลงร้อยละ 3.3 และในปีนี้นะคะปี 2566 สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรมีการปรับลดการคาดการณ์ GDP ภาคการเกษตรไว้ว่าจะลดลงเหลือเพียงร้อยละ 1.5 ถึง 2.5 จากเดิมที่เคยประเมินไว้ถึงร้อยละ 3 ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือภาคเกษตรกรรม ยกตัวอย่างข้อมูลของศูนย์วิจัยกสิกรไทยที่ได้ประเมินตลาดส่งออกข้าวที่ต้องจับตาความต่อเนื่องในปี 2567 ที่อาจมีปัญหาปริมาณน้ำไม่เพียงพอจากปรากฏการณ์เอลนิโญ และการเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนิโญในช่วงครึ่งหลังของปีซึ่งเป็นช่วงที่ต้นข้าวต้องการน้ำมากขึ้นหลังจากที่เริ่มปลูกไปแล้วในเดือนพฤษภาคมจนกระทั่งถึงฤดูเก็บเกี่ยวอาจส่งผลกระทบต่อผลผลิตข้าวนาปี โดยคาดว่าหากเอลนิโญไม่รุนแรงนักผลผลิตข้าวนาปีในปี 2566 อาจลดลงราว 4.1 ถึง 6% หรือคิดเป็นจำนวนประมาณ 25 ล้านตันเมื่อรวมกับผลผลิตข้าวนาปลังที่ 7.6 ล้านตัน และมองต่อไปในปี 2567 เอลนิโญ อาจลากยาวเป็นความเสี่ยงต่อผลผลิตข้าวทั้งนาปังและนาปีให้ลดลงได้ และหากดูจากข้อมูลการบริหารจัดการน้ำสำหรับพื้นที่การเกษตรของอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดอื่นๆในช่วงปี 2562 ถึง 2563 ปีที่เกิดปรากฏการณ์เอลนิโญครั้งล่าสุดนะคะ ตอนนั้นมีการคาดการณ์ว่าจะมีการปลูกพืชในช่วงฤดูแล้งประมาณ 300,000 กว่าไร่มีการจัดสรรน้ำให้ภาคการเกษตร 722 ล้านลูกบาศก์เมตรและในปี 2565 ถึง 2566 มีการคาดการณ์ว่าจะมีการปลูกพืชในฤดูแล้งสูงถึงกว่า 1 ล้านไร่ สูงกว่าปี 2562 ถึง 63 เป็นจำนวนกว่า 300% หรือ 3 เท่าตัว แต่การจัดสรรน้ำไปยังภาคการเกษตรมีเพียงแค่ 1,416 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเพิ่มขึ้นเพียง 2 เท่าตัวคิดเป็นการจัดการน้ำให้พื้นที่การเกษตรต่อไร่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นการวางแผนบริหารจัดการน้ำซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนในช่วงเวลานั้นหลายๆพื้นที่อาจจะต้องเผชิญกับระดับน้ำในเขื่อนที่อยู่ในระดับน้อยกว่าปกติจนทำให้ผลผลิตต่อไร่ลดลงรวมไปถึงพืชอื่นๆด้วยเช่นทุเรียนมะม่วงมันสำปะหลังและอ้อยเป็นต้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติอะไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาไม่สามารถแก้ไขได้สักครั้ง ก็คือปัญหาความล่าช้าของระบบราชการไทย เราจะได้ยินอยู่บ่อยครั้งนะคะว่าทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมน้ำแล้งหรือภัยพิบัติอื่นใด มักจะมีการประกาศพื้นที่ภัยพิบัติที่ล่าช้าส่งผลกระทบไปถึงพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรทำให้ได้รับการเยียวยาล่าช้า ไหนจะเป็นเรื่องระเบียบหรือหลักเกณฑ์ต่างๆที่ยุ่งยากมากมาย จำนวนเงินเยียวยาที่ไม่เหมาะสมกับความเสียหายจริง รัฐควรมีการวางแผนเตรียมการในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบได้อย่างทันท่วงที มิเช่นนั้นแล้วสิ่งที่ตามมาก็คงหนีไม่พ้นเกษตรกรไทยต้องเป็นหนี้กู้หนี้ยืมสินทั้งในระบบและนอกระบบ จากที่จนอยู่แล้วก็ยิ่งจนลงไปอีกไม่มีวันได้ลืมตาอ้าปากได้ แต่หากเราได้มีการศึกษาเพื่อเตรียมการรับมือที่เราคาดการได้อยู่แล้วจากการพยากรณ์ปรากฏการณ์เอลนิโยที่ทั่วโลกใช้ตรงกันจะทำให้เราสามารถวางแผนบริหารจัดการป้องกันความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นลดการบาดเจ็บทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะกับพี่น้องเกษตรกรที่ต้องพึ่งดินฟ้าอากาศในการทำมาหาเลี้ยงชีพ อย่าให้พวกเขาต้องเจ็บและจนไปมากกว่านี้เลยนะคะขอบคุณค่ะ